สวัสดีจ้า ลูกฉันต้องมีที่ ลูกฉัน ต้องมีบ้าน พี่ Min นะ จากเพจพี่ Min ที่ดินรวยปัง88 ทีม Infinity 88 สังกัด บริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตท จำกัด นะวันนี้ พี่ Min พามาชมหลายแปลงแล้วรวมทั้ง เราจะให้ดูอีกแปลงนี้อีกแปลงหนึ่งก็คือ แปลง เทศบาล 13 อันนี้เขาเรียกว่าซอยเทศบาล 13 แปลงอันนี้เนี่ย ไม่ต้องไปขุดบ่อละ ไม่ต้องไปขุดบ่อละเลี้ยงปลาได้เลย ถ้าใครอยากจะมีบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็กระท่อมกลางน้ำ หรือ เก็บไว้ ให้ เอาไว้ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ธุรกิจกลางน้ำเนี่ยก็สามารถทำได้ทันที แล้วขายตารางวาละ 2,500 ถือว่าถูกมาก แล้วก็เหมาะกับคนที่อยากจะมีบ่อปลาอยากจะเลี้ยงกบเลี้ยงไก่เลี้ยงกุ้งอะไรก็ สามารถทำได้ทันที เราขายมาหมดละเหลือหัวกระท้าย อันนี้คือแปลงหัว แปลงท้ายที่เรา ไปขายอยู่ก็คือตะกี้ที่เราไปมาวันนี้เรามาตรงเนี้ย มันจะเหลือทำหัวกระท้ายอันนี้คือแปลงที่หัว เราก็เลย อยากจะนำเสนอคนที่อยากจะมีที่ดิน ติดน้ำหรืออยู่น้ำหรือไม่ต้องขุดบ่อก็สามารถซื้อเอาไปใช้ประโยชน์ได้ทันที ถ้าอยากได้ที่ดินแปลงนี้นะ ก็ติดต่อมาที่พี่ Min ได้ เบอร์โทร 0858265783 ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าถูกใจก็กดแชร์ ถ้าอยากจะให้พี่ Min ทำ คลิปดีๆต่อไปก็เป็นกำลังใจให้การสนับสนุนก็คือกด Subscribe ติดตามพี่ Min ไปเดี๋ยวพี่ Min เนี่ย จะ ไป พาไปชมที่ดินอีกเยอะแยะของบริษัทศรีรัชนาเรียลเอสเตทเนี่ยเรายังมีที่อีกหลายร้อยแปลงที่เราจะ มานำเสนอให้ถ้า สนใจยังไงก็โทรมาวันนี้ก็ ขอบคุณที่ชมวิดีโอจนจบแล้วก็วันนี้ก็ขอลาสวัสดีจ้า